เรามาชมนะ ขบวนรถด่วนพิเศษ อุตราวิถีที่ สิบ เชียงใหม่กรุงเทพ ก็ได้รถจักร QSY นะหรืออุลตร้าแมนทำขบวน หรือบางคนก็จะเรียกน่ารักน่ารักหน่อยก็น้องคิวซี่นะ เราก็ทราบกันดีนะช่วงนี้รถจักรอุลตร้าแมนเนี่ยก็เริ่มทยอยทำขบวนรถโดยสารแบบจริงจังแล้วนะ อันนี้ขบวนที่สิบก็จะเข้าสู่ชานชาลาที่แปดที่สถานีกรุงเทพนะครับผม ช่วงนี้ก็เอาใจคนรักอุลตร้าแมนกันหน่อย ของใหม่ๆใครๆก็ชอบนะ มาแล้วครับขบวนสิบ QSY 5205เป็นไงอะเพื่อนๆ เสียงเครื่องรถจักรเสียงเครื่องรถจักรเงียบสุดๆนะครับผม เบรกนุ่มนวลนะตามสเต็ป น้องคิวซี่ของเราก็หล่อมากๆนะครับผมรถจักรอุลตร้าแมน ท้ายขบวน ไม่แน่ใจนะน่าจะอยู่ตรงนู้นไม่น่าจะพ้นผม <laughs> เพราะว่าขบวนยาวมากนะช่วงนี้ นี่ก็เท่าไหร่แล้วล่ะตู้ที่สิบสอง อย่างนี้นะครับท้ายขบวนนะ โอ้โห นี่นะครับผมด่วนพิเศษอุตราวิถีที่สิบ เชียงใหม่กรุงเทพ ก็เข้าถึงปลายทางสถานีกรุงเทพนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ